มีชายผู้หนึ่ง ได้ลงมาณดวงดาวแห่งหนึ่ง <laughs> ชายผู้หนึ่งได้ลงมาณ อ๋อฉันอยู่ไหนเนี่ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ว้าว ที่นี่สินะ หมู่เกาะมหัศจรรย์ มีคนกล่าวขานกันว่าที่นี่นะไม่มีคนอยู่เลย ใช่ครับทางเซิร์ฟเราก็มีกูคนเดียวนะ <laughs> สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่ผมกับเกม Terra ไม่ใช่ Terra Trailmakers นะอันนี้ผมเล่นหลายเกมนะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กับเกมTerra Tech ไม่ใช่ Terra Tech ไอ Trailmakers นะซ้ำจะรับกันนะเกมสร้างๆนี่เรามีเยอะมากเลยนะเกมนี้ ตั้งแต่ Scrap Mechanic และ Scrap Mechanic Terra Tech แล้วก็เกมนี้ก็เป็น เจ้าไอ เกมไอชื่อเกมเลยนะลืมละชอบกำสลับกันอะตัวทีนำหน้าตลอดเลย ชื่อเกมชื่อไอ Trailmakers นะ Trailmakers นะวันนี้ก็อยู่กับคิเอรุเช่นเดิมนะวันนี้เราจะมาทำการเดินเล่นหรือว่าเราทำการผจญภัยแล้วก็ เดินเล่นใน DLC ที่มีชื่อว่า High Seas นะก็คือทะเลน้ำลึกนั่นแหละนะ ถามว่าทำไมที่นี่ถึงมีทะเลน้ำลึกนะเพราะว่าที่นี่จะเกี่ยวกับทะเลเป็นหลักนั่นเองนะ High Seas ตามชื่อเลย แล้วก็จะมีพื้นที่บนบกอะไรให้เราเดินเล่นนะ เอาละเราจะมัวเสียเวลาแล้วเรามาเริ่ม ต้นปฏิบัติงานโดยการนำอุปกรณ์มหัศจรรย์เราออกมาก่อนดีกว่านะ เอาละเราเริ่มจากการเราลงไปทะเลนะแล้วก็ ผมได้สร้างสิ่งประดิษฐ์มาแล้วนะชื่อ sana นั่นเองนะ มาเลยครับ sana โอเค เจ้าลำนี้ชื่อ sana นั่นเองนะเป็น sana รุ่นแรกนะเป็นรุ่นแบบรุ่นพื้นฐานเลยนะที่ถูกทำมาเพื่อ เขาเรียกนะ ถูกทำมาเพื่อ ขับตามทะเลนะในโหมด High Seas เลยก็คือเป็นรุ่นที่ถูกทำมาเพื่อต้านคลื่นพวกนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วนะ ต้านคลื่นทะเล High Seas นะ กด3เป็นปล่อยตอร์ปิโดนะไฟเดอะทอร์ปิโด แล้วก็เมื่อตอร์ปิโดไปชนเรืออะไรก็จะระเบิดนั่นเองนะแต่ว่าด้วยความเร็วที่ต่ำนะโอกาสต่อด้านสูงนะ เอาละผมลืมไปหมดแล้วนะว่าเล่นยังไงนะรถเรือลำนี้ โอเค control ถอยนะ spacebar เดินหน้า นะ Q กับ E เป็นพลิกเรือนะแล้วก็ขึ้นลงลงก็ดำน้ำนะขึ้นก็ คือขึ้นนะลำนี้สามารถดำน้ำได้นะเดี๋ยว ผมดำให้ดูนะ เป็นรุ่นเพียงไม่กี่รุ่นนะที่สามารถดำน้ำได้นะ เอ้ยมันเป็นรุ่นที่สามารถดำน้ำได้เองนะ ก็เลย มันก็เลยมีอะไรให้ดูเยอะขึ้นนะ แต่ว่า รุ่นนี้นั้นก็ปัญหาเหมือนเดิมก็คือตอนดำน้ำนี่จะมีปัญหากับ คลื่นน้ำนิดนึงนะ คือมันไม่เหมาะนะนั่นเองนะ เอาละต่อไป เราจะพาพวกคุณไปดูกันนะว่า เรา High Seas เนี่ยเรา ก็ต้องงานหลักเราก็คือการเดินทางไปในที่ต่างๆ แล้วก็ส่ง ของพวกเนี้ยตามสีต่างๆเองนะ ซึ่งมันก็เป็นการ challenge นั่นเองนะว่า เราจะต้องทำอะไรบ้างใน High Seas แห่งนี้ ซึ่งเจ้าเรือลำนี้ sana นะมีสำหรับการขับตามทะเลเปิดแล้วก็ทะเลมีคลื่นทั่วไปนี่นะ แต่ทะเลคลื่นแบบมหาใหญ่อะไรนี่ไม่ไหวนะ ลำนี้โอกาสคว่ำตายห่าสูงมากนะลำนี้ แต่สิ่งที่ชดเชยมาก็ดำน้ำได้นี่นะแต่ว่าถ้าเกิดคนแบบอยู่ท้ายเรือแล้วไม่นั่งอยู่ในเรือหรือเกาะดีๆเกาะไม่ดีนี่ปลิวไปพร้อมกับน้ำนี่ก็เรียบร้อยนะ High Seas นี่จะเป็น จะมีลมนะแล้วก็คลื่นน้ำนะ อย่างเช่น ผมแบบจอดเรืออยู่นิ่งๆแล้วเดี๋ยวผมรอนะคลื่นทะเลพัดไปนะ คุณจะสังเกตว่าด้านบนฟ้าจะมีลมพัดอยู่ มันเป็นลมที่จะคอยพัด พวกแบบ พวกสิ่งก่อสร้างหรืออะไรเงี้ยปาไปนั่นเองนะ อย่างเช่นประมาณว่า เรือคุณ มีเหมือนกับพัดใบพัดหรือพัดลมมันเนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งที่คอยพัดคุณไปนะ มันถูกจัดอยู่ในโหมดปีกนะ แล้วก็เป็นเจ้า เขาเรียกนะ ประมาณเหมือนกับที่ลู่ลมนะ มันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นเหมือนกับว่าอุปกรณ์ที่พยายามทำตามลมนะ มันเป็นอุปกรณ์ลู่ลมนะ ซึ่งผมไม่ค่อย ผมใช้พวกแบบ เกี่ยวกับพวกใบพัดไม่เป็นนะ ผมก็เลย ขอผ่านดีกว่านะเรื่องใบเรื่องพัดเพิดอะไรอย่างนี้ แต่ว่า sana นี่มันเป็นเรือเครื่องยนต์นะ เรือเครื่องยนต์ก็เลย มันก็เลยไม่มีอะไรมากนะเรือเครื่องยนต์นะ sana เรือเครื่องยนต์ อ่ะเราจะไปดูรุ่นต่อไปกันดีกว่านะรุ่น เป็น sana BV ถ้าจะไม่ผิดนะ เป็น sana V1 นะหน้าที่มันก็คือขึ้นบกนั่นแหละ sana V1 sana V1 มันก็คือเป็นเรือที่ขึ้นบกได้แล้วก็มันอยู่ในน้ำได้นั่นเองนะ แต่ว่า sana V1 นี่จะสมดุลแย่กว่าชาวบ้านเขานะ เพราะว่าด้วยความที่มันต้องแบกน้ำหนักอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะแล้วก็ช้ากว่ารุ่นอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ก็ ผมจะเอาขึ้นบกให้ดูนะ แน่นอนครับเราจะ warp ไปแม่งเลยนะขี้เกียจแล้ว เอาละ เอาละ sana V1 มันสามารถที่จะขึ้นบนบกได้นะ เราจะพาไปดูกันว่ามันทำขึ้นได้จริงหรือเปล่า เอาละ sana V1 ขึ้น นะครับนี่ครับ sana V1 ขึ้นบกได้นะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกๆเลยนะที่ สามารถขึ้นบกได้นะ และก็เป็นรุ่นเดียวด้วยนะที่ผมทำนะแต่รุ่นอื่นผมยังไม่ได้ทำเลยสักทีนะ sana V1 นี่ค่อนข้างจะบางมากๆนะแล้วก็ไม่เหมาะกับการกระทุ้งอะไรแรงๆด้วยนะ sana V1 ก็ มีอารมณ์ประมาณเหมือนพวก รถสะเทินเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเอง แต่ก็มันไม่เหมาะสักทางนะมันเป็น sana รุ่นที่ถูกแปลงมาอย่างมากนั่นเองก็เลยกลายเป็นอย่างนี้เฉยเลยนี่นะ ละเราจะไปพาดูไปดู sana รุ่นต่อไปนะ เป็น sana BV นั่นเองนะ sana BV รุ่นนี้นี่ถูกทำมาพิเศษนะเป็น พวกแบบท่าอากาศยานอะไรเงี้ยนะ เอาละคุณสงสัยว่ารุ่นนี้มันสามารถทำอะไรได้นะ เรากางปีกขึ้นมานะแล้วก็ นี่ครับผมนี่นะที่ผมกำลังจะบอก รุ่นนี้บินได้นะครับ เป็นรุ่นที่บินได้นั่นเองนะ sana จะเป็นแบบแปลงมาอย่างหนักนะแปลงมาจนแบบมันบินได้ <laughs> คือมันเป็นโมเดลเรือหมดทุก3รุ่นเลยนะ sana แต่ละรุ่นนี่เป็น โมเดลเดียวกับรุ่นเรือหมดเลยนะรุ่นเป็นโมเดลเดียวกับเรือหมดเลยนะก็เลย เป็นแบบ คือประมาณแบบแปลงมาจากรุ่นเดียวกันก็คือเรือ จากเรือหมดเลยนะเรือที่มีชื่อว่า sana นะแปลงมาหมดให้กลายเป็นแบบทุกอย่างให้เธอแล้วนะเรือ sana มันไม่ได้เหมาะกับการทำพวกแบบแปลงหนักขนาดนี้แต่ผมแบบแปลงจนแบบมันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะก็ตามสภาพนะ sana คือมันเป็นรุ่นเดียวที่สามารถลอยบนฟ้าแล้วก็บินได้ แล้วก็ ตอนลงจอดมันจะลงจอดยังไงนะ ก็คือ มันจะมีอย่างสองอย่างก็คือจอดบนบก แต่ว่าจอดแทบยากมากนะ เป็นไปได้ยากมากนะที่จะไม่กระทุ้งพื้นนะ แล้วก็จอดอีกแบบนึงคือจอดบนน้ำเอง ซึ่งการจอดบนน้ำก็คือสบายมาก ก็ปล่อย ปล่อยค่อยๆปล่อยนะ รุ่นนี้ แล้วก็เก็บปีกอะ เก็บปีกแล้วก็ค่อยๆขับไปนี่นะ รุ่นนี้ sana BV นี่จะช้ามากๆนะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะมันขับแบบไปไหนไม่รอดนะ ก็คือเต่ามากๆเลยเนี่ย sana BV ขนาดลอยบนน้ำนี่ยังยากเลยนะ sana BV แต่ว่ามันจะไปแบบเด่นทางด้านของการแบบเคลื่อนที่บนฟ้านี่นะ ก็เป็นรุ่นเดียวนะที่ประหลาดที่สุดนะ แต่ก็ไม่นึกว่า มันจะทำได้จริงๆนะเจ้ารุ่นนี้ ตอนนี้ก็เป็นการคิดแบบเกริ่นนำง่ายๆนะ ยังไม่มีอะไรมากนะ แต่ว่า ถ้าเกิด จริงๆผมจะพาคุณไปเที่ยวเล่นนะ ตามแบบพื้นที่ต่างๆนี่นะ ว่า DLC นี้คุณได้มาแล้วคุณมีอะไรให้ทำบ้างนะ สิ่งที่คุณจะได้เลยก็คือประสบการณ์การเจอคลื่นนั่นเองนะ อย่างเช่นแบบว่าคุณขับเรือไปเฉยแล้วคุณอยากจะแบบเจอคลื่นซัดเรือเล่นอะไรเงี้ย ก็สนุกนะ ก็ดูแบบ เพลินดีนี่นะ คุณสามารถแบบไปเจอพวกคลื่นสูงๆ หรือว่าแบบ ไปเจอแบบคลื่นที่แบบดูแบบเป็นไปไม่ได้เลยที่เรือธรรมดา เรือธรรมดาที่จะขับไปได้นี่นะ เอาละ เดี๋ยวผมจะลองพาพวกคุณไปดูกันว่าเราจะเจอคลื่นแบบไหนกันบ้างนะ อันนี้จะเป็น คลื่นนะ พวกคลื่นพวกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ มันจะมีคลื่นที่ใหญ่กว่านี้นะ เอาละ เดี๋ยวเราจะพาคุณไปดูใต้น้ำกันดีกว่า ว่าที่ในใต้น้ำมีอะไรบ้างนะ เอาละ ลงใต้น้ำกันดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้น้ำกันแล้วนะ High Seas นะ ทะเลน้ำลึก มันดูไม่มีอะไรนะ เพราะว่า เรือผมมันค่อนข้างช้านะ คุณจะได้เห็นถึงสิ่งอะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะ ใต้ท้องทะเลนะ มันดูไม่มีอะไรนะ ก็ทะเลน้ำลึก รู้สึกว่าแถวไบโอมน้ำแข็งนี่จะมีสิ่งที่เรียกว่าปลาปลากระเป้าอยู่นี่นะ โอ้วาน นี่วานในโลกเกมนี้นะ น่ารักมากนะวาน <laughs> โอ้นี่ก็ปลาปลากระเป้านะ อยู่ที่นี่ต้องระวังนะ เพราะปลาปลากระเป้านี่มันสามารถที่จะ งอกหนามมาได้นะ น่ากลัวมากเลย แต่ว่าเราลองแบบไปแทงดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงนะ ปลาปลากระเป้านี่ประมาณว่ากางหนามมาเพื่อป้องกันตัว แต่ว่าเราจะไม่ป้องกันตัวให้มันนะ เราจะ ยิงแม่งเลย อุ้ยปลาปลากระเป้าทนระเบิด แข็งแกร่งจริงเลย อู้อู้อู้แหละ <laughs> ปลาปลากระเป้าแข็งแกร่งมากเลย ข้างล่างนี้ก็จะมีเหมือนทรัพย์สมบัตินั่นเองนะ ก็สามารถออกแบบชมใต้ท้องทะเลแล้วก็มาค้นสมบัติได้เองนะ อย่างเช่นทางนี้ที่ผมกำลังจะไปหานะ เป็นสมบัติ ชิ้นหนึ่งนะ ซึ่งผมสนใจมาก ซึ่งเราสามารถหาสมบัติได้แบบ หาสมบัติ และสิ่งที่เขาจะตอบแทนเรามาคือเงินนั่นเองนะ แล้วเขาก็จะให้เงินเราไปซื้อของตกแต่งเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ความสนุกของเกมของ DLC นี่คือการอยู่ใต้ท้องทะเลแล้วก็อยู่ที่ทะเลนะ เป็นทะเลที่มีคลื่นนั่นเองนะ คือถ้าเป็น map free roam ปกติมันจะไม่มีคลื่นไม่มีอะไรนะ แต่ว่า map นี้ก็จะด่านนี้ก็จะมีคลื่นมี ทะเลมีลม นะ คอยแบบบอกอยู่ว่า เรือเราอ่ะกำลังโดนอะไรพัดพาไปอยู่นะ แล้วก็มีคลื่นน่ากลัวแค่ไหนนะ เหมือน และคุณสนุกกับการขับเรือตามกระแสคลื่นไปเรื่อยๆ คุณก็ต้องระวังที่จะ ขับเข้าไปติดกระแสน้ำวน ซึ่งเป็นสิ่งที่นรกน่าดูเลยนะสำหรับเกมนี้นะ แต่ถ้าเกิดเรือคุณไม่ดีพอนี่ ก็อาจจะติดอยู่ในลูปน้ำวนก็ได้นะ คุณรู้สึกว่าคลื่นดูแปลกๆ แล้วลมพัดแรงขึ้นผิดปกติหรือเปล่า คุณกำลังเข้าใกล้ The Worm นะ ก็คือคล้ายๆรูหนอนนั่นเองนะ แต่ว่าเป็นแบบไอ้หนอนกินน้ำนั่นเองนะ ดูดน้ำเป็นลิตรอย่างนี้นี่ ดูไม่ธรรมดามาก คุณอาจจะมองตอนนี้คุณอาจจะไม่เห็นนะ แต่ว่าผมจะขับไปให้ดูนี่นะ The Worm เป็นยังไงนะ นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเรือเราเริ่มควบคุมยากขึ้นนะ แล้วก็ รู้สึกว่ามันจะโดนดูดเข้าไปนะ เอาละครับ The Worm นะ ตรงนั้นนะครับ The Worm ตอนนี้ครับ โอ้ย เรือผมมันไม่ไหวนะตอนนี้ นั่นครับคือ The Worm นะ ตอนนี้เรือผมเริ่มสูญเสียการควบคุมแล้ว ตอนนี้ The Worm อะ นี่ครับ The Worm โอ้ shit โอ้ shit โอ้ไม่ โอ้ไม่ ฉันกำลังโดน The Worm กิน อ้า อะเหือ The Worm กินเข้าไปแล้ว จริงๆความตายเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวผมจะพา เอาละเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูบนฟากฟ้ากันดีกว่าว่า The Worm จริงๆแล้วมีอะไรบ้างนะ เอาละเราพาไปดูกันฟากฟ้ากันดีกว่า รู้สึกว่าแถวตรง The Worm นี่เครื่องบินผมจะขับยากมากเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำมาเพื่อเจอแรงลมอย่างนี้นะ เจอแรงลมเวอร์อย่างนี้ หรือว่าสวนแรงลมพวกนี้ไม่ค่อยไหวนะ เอาละเดี๋ยวพาไปดูได้คร่าวๆนะว่า The Worm เป็นยังไง มันจะเป็นกระแสน้ำวนขนาดยักษ์ที่โดนหนอนยักษ์ดูดน้ำเข้าไปนะ นี่ The Worm นี่ครับอารมณ์ประมาณนี้เลยนะ The Worm กินน้ำอร่อยๆนะ ถ้าเกิดคิดในแง่ดีก็คือมันกินแต่แพลงก์ตอนนะ แล้วก็ดูดน้ำไปโคตรเยอะเลยนะ ประมาณนั้น แต่ว่า แล้วก็ทำให้พื้นที่โดยรอบเนี่ยมันมีแต่ความบรรลัยนั่นเองนะ ก็กระแสน้ำแย่ แล้วก็ เจอแต่อะไรพวกคลื่นทะเลผิดปกติ ลมพัดแรงผิดปกติอะไรเงี้ย โทษเจ้าหนอนนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ถ้าเกิดเรือคุณแรงพอ คุณสามารถที่จะเอาเรือของคุณออกจากกระแสน้ำวนที่รุนแรงได้นะ แต่ก็ ถ้าคุณพลาดคุณก็ไปอยู่ในท้องของเจ้า The Worm เองนะ เอาละครับ ตอนนี้ลมเริ่มพัดให้เครื่องบินผมเริ่มมีปัญหาแล้วนะ ยานบินของผมเริ่มมีปัญหาแล้ว เอาละผมจะต้องออกจาก ตรงนี้ให้ได้นะ ยานบินผมมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสู้กับแรงลมมหาศาลขนาดนี้นะ แต่ว่า มันยังขับอยู่ได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ แต่ก็ รู้สึกได้ใจถึงความหนักในการขับ และก็แรงลมที่พัดสวนกลับมานะ นี่ครับ The Worm เป็นหนอนยักษ์นะที่เข้ามากิน น้ำนะ เอาละ เดี๋ยวเราจะทำการเดินทางไปที่อื่นกันดีกว่า เอาละ ตอนนี้ ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งนะที่ดู น่ากลัวนะ เดี๋ยวเกิดคลิปนี้เป็นคลิปที่มีคนดูเยอะแล้วก็ เรามา take off จากน้ำนี่ค่อนข้างจะยากน่าดูเลยนะ เจ้า sana นะ BV ลำนี้นั่นเองนะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ หนักนะ เจ้าตัวลำเรือนี่ ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำพวกนี้นะ แต่ว่า ผมก็พยายามฝืนนะ แต่ก็กลายเป็นว่าได้เฉยเลยนะ เอาละ ได้เวลาลงจอดแล้วนะ เอาละ พอถึงคราวที่เราถึงน้ำแล้ว แล้วก็ เก็บร่มนะ แล้วก็รอให้เรือมันลอยขึ้นมาเองนะ นี่ครับผม sana BV เอาละครับผม ก็ผมขอจากลาคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ชอบกดไลค์นะ ชอบกด sub นะผม เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะ ก็สำหรับคลิป ถ้าเกิด คลิปนี้ดีนะ เดี๋ยวผมจะค่อยทำคลิปหน้า คลิปต่อไปนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ